มาเบิงคลิปนะคะ เป็นคลิปเรื่องของสำนักงานผู้ตรวจแผ่นดินนะคะ เพิ่นได้จัดทำบัตร สผผคลายทุกข์นะคะสำหรับประชาชนให้ไปใส่ในเรื่องของการ ยื่นร้องทุกข์นะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ติดตามข้อมูลติดตามข่าวสารนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามจากคลิปนี้ค่ะ
สายด่วน 1676 เมื่อมีบัตรสผผคลายทุกข์แล้วก็สแกน QR Code โลดเฮ็ดได้ทุกอย่างบ่ว่าสิเป็น การยื่นเรื่องร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดิน ช่องทางการร้องเรียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งระบบ Android และ iOS ดาวน์โหลดแบบฟอร์มการร้องเรียน ดาวน์โหลดเอกสารเผยแพร่ผู้ตรวจการแผ่นดิน การติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ บ่ว่าสิเป็นเว็บไซต์ YouTube แอปพลิเคชัน LINE Facebook และ TikTok รวมถึงแบบสำรวจความพึงพอใจในการให้บริการของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เห็นหรือยังคะว่าบัตรสผผคลายทุกข์ซอยให้ท่านได้ติดต่อสื่อสาร แจ้งเรื่องร้องเรียน รวมถึงติดตามข่าวสารของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้สะดวกและรวดเร็วหลายกว่าเก่า จบ ครบ ในหม่องเดียว บัตรสผผคลายทุกข์นี่ล่ะสิเป็นโตซอยในยามที่จำเป็น เพราะทุกปัญหามีทางออก สผผคลายทุกข์ สายด่วน 1676 เด้อจ้า